ราศีจับไก่กระต๊าก เงินงานรัก และ มาดูกัน Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ในมุมแรกที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวไก่ก็คือเรื่องของวาสนาตัวตน สิ่งที่ทำให้คุณ popular ในหมู่สังคมที่คุณอยู่ก็คือการสื่อสารอันเอกอุของคุณ แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องพึงระวังไว้สักหน่อยก็คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะทำอะไรด้วยความหุนหันพลันแล่นมากจนเกินไป หรือมีการแสดงออกแบบแปลกประหลาดแหวกแนว และบางครั้งก็มีความขัดแย้งในตัวเอง รักและสนใจเรื่องของจิตวิญญาณ แต่ในขณะเดียวกันก็รักอิสระ แต่ดูเหมือนมีอะไรติดติดขัดขัดในบางครั้ง ซึ่งหากคุณไม่ไว้วางใจในชีวิตประจำวันเนี่ยหรือรู้สึกว่ามีอะไรติดแข้งติดขาเนี่ยคุณมักจะพึ่งพาสายมูอีกด้วยนั่นเอง หรือเรียกได้ว่าคุณมีทั้งความมุ่งมั่น ความฉลาด ความสามารถในการหาเงินหาทองที่ยอดเยี่ยม แต่ก็อาจมีบางมุมที่แบบขี้เกียจ หลงผิด หรือมีความโลภโมโทสันมากเกินไปอีกด้วย หรือนัยยะว่าช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือมีการเดินทางไกล หรือไปต่างประเทศก็เป็นได้อีกด้วย และรวมถึง ความทะเยอทะยาน ความมีเสน่ห์ ความใจร้อน สิ่งเหล่านี้ล้วนหลอมรวมเป็นชาวระกาในช่วงเวลานี้นั่นเอง ในมุมถัดไปดูเรื่องของอารมณ์จิตใจกันบ้าง จิตของคุณในช่วงเวลานี้มีดีในเรื่องของพลังอำนาจในการบริหารจัดการ ชอบในความเป็นผู้นำ ชอบรับผิดชอบงานสูงๆ แต่แต่ต้องระวังระวังเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในตัวคุณเนี่ยต้องระวังอย่าให้เกิดความร้อนให้กับตัวคุณนั่นเอง หรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวไก่นั้น ให้ความสนใจเรื่องของความมั่นคงและเป้าหมายนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปดูเรื่องของการเงินกันบ้าง คุณมักจะหาเงินหาทองเนี่ยได้จากหลายๆช่องทางด้วยกัน ได้จากการพบเจอคู่ค้า หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจที่มันหลากหลาย หรือเกิดจากความเสี่ยงต่างๆเนี่ย รวมถึงการหาเงินหาทองเนี่ย การที่จะได้เงินสดเข้ามาในมือของคุณเนี่ย มักจะต้องเน้นสร้างความสัมพันธ์ที่มันลงตัว เกิดความกลมกล่อมและเหนื่อย รวมถึงปรับปรุงเพื่อให้เกิดความมั่นคงในการเงินมากที่สุด พูดง่ายว่าอยู่ในช่วงสร้างฐานะอีกด้วย คุณนั้นพยายามหาเงินหาทองด้วยความที่คุณต้องมีกฎเกณฑ์และความรับผิดชอบสูงทีเดียวนั่นเอง คุณมุ่งมั่นทำงานอย่างหนักเพื่อความสำเร็จทางการเงินอีกด้วย โดยมีเป้าหมายที่มันชัดเจนและสามารถที่จะอดทนรอคอยต่อความสำเร็จที่ดีทีเดียว ซึ่งทางเลือกในการหาเงินที่ดีเนี่ยคุณมักจะ หาเงินจากการเก็บค่าคุ้มครองหาเงินจากการรับจัดสรรโควต้า หาเงินจากการเก็บค่าลิขสิทธิ์หาเงินจากการเก็บค่าผลประโยชน์ต่างๆจาก พ่อค้าแม่ค้าหรือกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆอีกด้วย แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้เกิดการเปลี่ยนผ่าน ที่มันดีที่สุดทางการเงินสำหรับคุณ หรือสิ่งที่คุณรอคอยมานานเนี่ยทางการเงินเนี่ยก็ขอให้มันสำเร็จสักทีนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการงานกันบ้าง คุณชาวไก่เนี่ย มักจะมีสไตล์การทำงานแบบว่าใช้จินตนาการที่มันสูง มีความเสียสละชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็แฝงความอ่อนไหว ลึกซึ้งหรือเกิดความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้โดยง่ายอีกด้วยซึ่งงานที่ชาวระกาเนี่ยสามารถทำได้ดีในช่วงเวลานี้ก็คือ งานที่อาศัยจินตนาการที่มันสูงส่งและการเสียสละเพื่อส่วนรวมและการผสมผสานระหว่างหัวศิลปะและการบำบัดเพื่อช่วยเหลือคนอื่นรอบข้างนั่นเอง ซึ่งคุณมักมีดีที่ตรงพลังงานภายในของคุณ รุนแรงต้องการการเปลี่ยนแปลงในตามทิศทางที่คุณต้องการนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากได้ผลประโยชน์ทางงานที่มันมั่นคงมากกว่านี้และยิ่งใหญ่มากกว่านี้คำพูดของคุณมีพลังมีอำนาจ สามารถที่จะเป็นพานเป็นแปลงสู่ความสำเร็จที่คุณอดทนและรอคอย ได้สมประสงค์นั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวไก่และกากันบ้าง ความรักของพวกคุณในช่วงนี้มักจะเป็นแบบว่า ช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอยู่อย่างยั่งยืนร่วมกัน รับผิดชอบและสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว และเน้นให้ความสัมพันธ์สำคัญกับ ความซื่อสัตย์และสถานะทางสังคมอีกด้วย และพวกคุณนั้นนะครับมักจะแสดงออกความรักเนี่ยด้วยการเน้นการกระทำมากกว่าคำพูดสวยหรู ซึ่งหากดูอย่างผิวเผินนั้น มักจะดูเหมือนเก็บตัวรอบคอบแต่มีความภักดี และทุ่มเทให้กับความรักของคุณอย่างมากนั่นเอง และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับครอบครัวของคุณก็คือ มี target และเป้าหมายในชีวิตร่วมกันไปในทิศทางเดียวกันความชัดเจนและใส่ความทะเยอทะยาน บวกกับความจริงจังในชีวิตนั่นเอง หรือเรียกง่ายว่าคาดหวังกับความสัมพันธ์ในความรักแบบระยะยาวไม่ชอบแบบฉาบฉวย นอกจากนี้มักจะมองว่าอารมณ์ที่ร้อนแรงนั้นไม่มีความสำคัญมากเท่ากับการเอาใจใส่และการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนครับที่ชาวไก่ชาวระกาปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ อยากให้คนรักของคุณนั้นและครอบครัวของคุณนั้น มุ่งมั่นเพียรพยายามสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของคุณเป็นสำคัญ และมีเกียรติยศชื่อเสียงที่ดี ชีวิตครอบครัวของคุณรุ่งเรืองไปเรื่อยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของดาวเด่นกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาวระกาในช่วงเวลานี้ก็คือเลข หก และเลขสอง จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรระกาดูดวงช่วง ยี่สิบสอง ธันวาคมถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม หกเก้า หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ